สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการสอนวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องเพลงชาติไทยค่ะ คุณครูสังเกตว่าตอนนักเรียนขึ้นชั้นประถมขึ้นอนุบาลนะคะ นักเรียนยังร้องเพลงชาติยังออกเสียง เนื้อร้องเพลงชาติยังไม่ถูกต้องนะคะแต่ก็มีแค่บางคำเองและก็บางคนเองนะคะ ที่ยังร้องไม่ถูกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้คุณครูจะมาสอน เนื้อร้องของเพลงชาติไทยให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆมาฟัง เนื้อร้องของเพลงชาติไทยนะคะที่เด็กๆจะต้อง ร้องทุกวัน ในตอนเปิดโรงเรียนนะคะ จันทร์ถึงวันศุกร์ก่อน เข้าห้องเรียนนักเรียนจะต้องเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวันใช่ไหมคะ ฉะนั้น เด็กๆก็ต้องร้องเพลงชาติให้ถูกต้อง นะคะ เด็กๆมาฟังนะคะ แล้วก็เด็กๆก็อ่านตามด้วยนะคะไปทีละ บรรทัดนะคะ พร้อมนะคะเด็กๆ
บุรุษไทย
นี่คือเนื้อหาเนื้อร้องหรือเนื้อร้องของเพลงชาติไทยนั่นเอง เด็กๆมาดูคำที่เด็กๆมักจะร้องเพลงชาติผิดคำว่าอะไรบ้างที่คุณครูทำสีเหลืองๆไว้นะคะ อย่างเช่นคำว่าผัดไทยนักเรียนอาจจะออกเสียงเป็นผัดไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะยังมีเพี้ยนๆยังมีไม่ชัดอยู่นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ผัดไทย เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าล้วนค่ะออกเสียงตามคุณครูค่ะล้วน เก่งมากค่ะ คำต่อไป คำว่าคราด นักเรียนอ่านนักเรียนร้องเป็นคราดนะคะออกเสียงตามคุณครูค่ะ คราด แต่ถึงรบไม่คราดนะคะเก่งมากค่ะ คำว่า สละเลือดทุกหยาดทุกหยาดเป็นชาติพลี นะคะ คำที่ได้ยินบ่อยๆเป็นประจำ บรรทัดสุดท้ายของเนื้อหาเพลงค่ะ คำว่าชะโยค่ะนักเรียน นักเรียนร้องเป็นชัยโยค่ะส่วนมากจะร้องเป็นชัยโยนะคะ ฉะนั้นนักเรียน นะคะเมื่อฟัง คลิปวิดีโอที่คุณครูสอนแล้วนักเรียน ฝึกร้องเพลงชาติให้ถูกต้องคุณครูหวังว่าเปิดเทอมนักเรียน จะทุกคน ชั้นป.1 จะร้องเพลงชาติถูกต้องนะคะ เด็กๆคะ เรามาทบทวน จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะเรื่องของเอกลักษณ์ของชาติไทยที่คุณครูสอน เรื่องธงชาติไปแล้วใช่ไหมคะ มีเรื่องของธงชาติ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่สี มี3สีค่ะคือสี แดงสีขาวสีน้ำเงินถูกต้องค่ะแล้วความหมายในแต่ละสีหมายถึงอะไรคะสีแดงหมายถึงอะไรคะเด็กๆสีแดงหมายถึงชาติถูกต้องค่ะแล้วสีขาวล่ะคะ สีขาวหมายถึงศาสนาเก่งมากค่ะ และสีน้ำเงินหมายถึง พระมหากษัตริย์ นักเรียนดูตามลูกศรซ้ายมือที่คุณครูชี้ลูกศรสี ตามสีเลยค่ะแดงขาวน้ำเงิน เป็นแนวนอนนะคะลักษณะของธงชาติไทย3สีละ แถบค่ะนักเรียนมาสังเกตดูที่แถบสี มีทั้งหมด5แถบ3สี นะคะ ย้อนกลับมาที่เพลงชาติไทยที่คุณครูสอนให้นักเรียนร้องเมื่อตะกี้นะคะ เพลงชาติไทยเนี่ยเป็นเพลงประจำชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชาติและบรรพบุรุษไทย ที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยให้คงอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะเด็กๆนักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาตินักเรียนสังเกตหรือนักเรียนคอยดูนาฬิกาบ้างไหมคะว่า นักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาติเนี่ย กี่ครั้งในแต่ละวัน เก่งมากค่ะ2ครั้งเวลาไหนบ้างคะ ก่อนนักเรียนที่จะเข้าห้องเรียนในตอนเช้านั่นเองก็คือเวลา 8 นาฬิกานะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งนักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาติเวลาไหนคะ เสียงเพลงชาติอีกครั้งหนึ่งก็คือเวลา 18 นาฬิกานั่นเองหรือ 6 โมงเย็นนะคะ ตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกาเขาจะชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะคะชักขึ้นไปเหมือนที่นักเรียนเห็นตอนเช้า ที่พี่ๆเขา ปฏิบัติกันตอนเย็นก็เอาลงค่ะเวลา 18 นาฬิกานะคะ ทีนี้นะคะมาเข้าสู่เรื่องของนักเรียนที่จะต้องทำส่งคุณครูบ้างแล้วล่ะค่ะ ก็คือแบบทดสอบหลังเรียนคุณครูให้ทำอะไรมาฟังคำชี้แจงค่ะ คุณครูให้นักเรียนอัดคลิปเพลงชาติไทยมาคนละ1คลิป คุณครู ให้อัดคลิปร้องเพลงชาติไทยคนละ1คลิปคุณครูให้100คะแนนนะคะ แต่ นักเรียนจะต้องร้องให้ถูกต้องถ้านักเรียนร้องผิด1คำคุณครูจะหัก5คะแนนอย่างเช่นคำว่า ชะโยนักเรียนร้องเป็นชัยโยคุณครูหักแล้วค่ะ5คะแนนก็เหลือ95คะแนนถ้าผิดอีกคุณครูก็หัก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 อีกหักลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งละคำละ5คะแนนนะคะ คลิปนี้จะส่ง คลิปวิดีโอนี้ส่งเมื่อไหร่ส่งเมื่อคุณครู ให้นักเรียนชมคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนักเรียนก็อัดคลิปมาส่ง ส่งได้ทางด้านไหนบ้าง ช่องทางไหน ไลน์ค่ะนักเรียนสแกนเลยค่ะหน้านี้สำคัญมากนักเรียนต้องสต็อปไว้นะคะไปเอาตัวศัพท์มาสแกนเลยค่ะ ต่อไปอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นักเรียนเข้าไปพิมพ์ ค้นหาชื่อว่าครูกฤตพรชินราชนะคะ ถ้านักเรียนไม่มี Facebook นักเรียนต้องขออนุญาตผู้ปกครองนะคะขอข้าวใช้ของผู้ปกครองบอกว่าคุณครูให้ส่งงาน ส่งทางช่องข้อความ Facebook หรือว่าช่องข้อความ ในไลน์อัดคลิปวิดีโอมาส่งนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเบอร์โทรค่ะนักเรียน 0610762379 นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูขอฝากนักเรียนนะคะหลังจากชมคลิปเสร็จแล้วเด็กๆต้องอัดคลิปมาส่งคุณครู100คะแนนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเด็กๆและเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ